สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์พาพี่น้องมา เบิ่งโคมไฟหิมะเด้อจ้ะ มื้อนี้พิมพ์เฮ็ดโคมไฟหิมะสวยงามมากเลยจ้ะซั่วสิเฮ็ดได้ก็ใช้เวลาอยู่คือกันเด้อจ้ะเพราะว่าเราต้องใช้มือปั้นจ้ะ สวยงามอีแท้จ้ะ พิมพ์พิมพ์บ่คิดว่ามันสิงามปานนี้ แต่ว่าทางในบ่มีหยังดอกเด้อจ้ะเป็นโคมไฟโคมเทียนจ้ะใส่เทียน ใส่เทียนอันส่องประกาย ให้มันสวยงามจ้ะ งามอีแท้เด้อจ้ะแต่ว่ามื้อนี้ลมแห้งแห้งเลยจ้ะเทียนอาจสิดับ ถ้าเทียนดับ ถ้าเทียนดับความสวยงามก็สิ บ่มีดอกจ้ะ ถ้าเทียนดับก็ ความงามก็หมดไปเนาะจ้ะ เพราะว่า เฮาเฮ็ด เฮาเอา เฮาเอาเทียนไต่เนาะจ้ะ ใส่เทียนจ้ะ ใส่เทียนเฮ็ดแสงไฟจ้ะ สวยงามอีแท้จ้ะลมก็แห้งมื้อนี้ แต่ว่าความหนาวบ่ค่อยหนาวปานใดจ้ะ ก็เลย มาปั้น มาปั้นหิมะพี่น้องเบิ่งจ้ะ งามอีแท้เด้จ้ะ อันคลิปนี้อันเฮ็ดเป็นอันกิจกรรม ร่วมกัน กับครอบครัวได้เด้อจ้ะถ้ามันเฮ็ดเฮ็ดยามเว็นเนาะจ้ะ แล้วยามคืนเฮาก็ มาจุดไฟจ้ะ สวยงามอีแท้จ้ะ สวยงามจริงๆจ้ะ เอ่อ บ่ฮู้ว่าพี่น้อง สิว่ามันงาม คือพิมพ์มองหรือเปล่าบ่จักจ้ะ แต่ว่าพิมพ์ว่ามันงามจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจะเอา โคมไฟมาฝาก พี่น้องเบิ่งกันสวยๆงามๆซื่อๆดอกจ้ะ สวยงามจริงๆสวยงามเหลือเกิน งามจน บ่อยากเชื่อว่า โคมไฟน้ำแข็ง นี่คือ อันบ่แม่นโคมไฟน้ำแข็งจ้ะอันนี้โคมไฟหิมะจ้ะ งวดที่แล้วพิมพ์เฮ็ดโคมไฟน้ำแข็ง งวดนี้เฮ็ดโคมไฟหิมะจ้ะ ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆจ้ะ สวยงามอีแท้จ้ะ สวยงามจริงๆ หิมะ หิมะก็หล่นจากหลังคาจ้ะช่วงนี้เพราะว่า มันบ่หนาวปานใดแล้วจ้ะ คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วจ้าขอบคุณจ้าสำหรับการรับชม จ้าผู้ใดอยู่เมืองนอกสิเอาไปเฮ็ด ตามพิมพ์ก็ได้แล้วจ้า ถ้าใครยังบ่เคยเฮ็ดจ้าสวัส